สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับอีกหนึ่งคลิปกับทุเรียนหมอนทองที่มีพื้นที่ปลูกที่เรารู้กันในเมืองไทยว่าทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่เขาพูดกันว่าเป็นจังหวัดที่เคยมีภูเขาไฟอยู่ และแร่ธาตุของดินภูเขาไฟเนี่ยเป็นแร่ธาตุจะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุวันนี้แม่เลยบอกว่าเมื่อคนไทยได้กินทุเรียนอร่อยอร่อยแล้ว เราก็อยากให้ประเทศจีนได้ลองลิ้มชิมรสกับทุเรียนภูเขาไฟของประเทศไทยว่าเนื้อมันอร่อยยังไง มีดียังไง โดยการที่เราไปเปิดตลาดแล้วเอาขึ้นตู้ไปเราทำแบรนด์เลยนะคะ เป็นยี่ห้อของเราเลยคือเป็นยี่ห้อทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษไปเลยนะคะ ไปทำตลาดให้กับ พี่น้องชาวศรีสะเกษว่าเรามีของดีอะไร ประกาศให้โลกเขารู้ว่าที่ประเทศไทยนะนอกจากทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองที่ทุเรียนยะลาเสด็จน้ำยะลาที่เนื้อแห้งเม็ดลีบ แล้วก็เนื้อละเอียดแล้วก็ยังมีทุเรียนบางนาราที่ เนื้อเขาเป็นสีทองเหมือนสายแร่ทองคำที่บางนาราทุเรียนบางนาราแล้วก็ทุเรียนอุตรดิตถ์หมอนทองอุตรดิตถ์มีเนื้อแห้งเพราะปลูกในพื้นที่ภูเขาแล้วก็เนื้อเขานะคะ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวถ้าใครยังไม่ได้ทานลองไปหาทานมาแล้วก็ทุเรียนหมอนทองของเกาะสมุย ทุเรียนหมอนทองเกาะสมุยเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้หน้าและจะมาดูกันว่าทุเรียนหมอนทองเกาะสมุยนะคะลูกคนหลายคนที่ในโรงงานบอกเลยว่าทานแล้วเหมือนนมข้นทั้งหวานทั้งมันทั้งอร่อยและเม็ดลีบมากค่ะแต่วันนี้เรามาพูดถึงทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษกับคลิปที่แล้วที่แม่ผ่าให้ดูนะคะลูกแล้วเรามาวัดนี่ค่ะผ่ามาแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ ผ่ามาแล้วและเนื้อนอกเนื้อกรอบนอกนุ่มในค่ะดูเม็ดดิคะ ความอร่อยของเขาคือเนื้อเขาละเอียดมากแล้วเรามาดูค่ะ พี่ปันอยากรู้ว่ามันอร่อยไหมมาแกะก่อนแกะก่อน คนชิมค่ะ
นี่หน้าที่ที่สำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ คนทำไม่ทานค่ะแต่ว่าความอร่อยมันจะอร่อยแบบไหนอ่ะอันนี้ก็แล้วกันพี่ปัน แกะมาแล้วอ่ะลอง
มันใหญ่นะครับ
ลองค่ะ
มันใหญ่นะมันจะดี
มันอร่อยยังไงมันอร่อยยังไงพี่ปันลอง นี่เนื้อกรอบนอกนุ่มในอันเล็กนี่เรามาดูวัดบิดกันค่ะลูก
นี่เนื้อในฝันของคนไทยนะครับเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะ
ใช่ค่ะ
ดูเม็ดดูเม็ด เม็ดลีบ
เม็ ดเล็ก
ฮะ คุณโห
มันอร่อยอ่ะ
กรอบนอกนุ่มในต้องเนื้อนี้เลย
เนื้อไก่ฉีกกรอบนอก
เข้มข้นหวานมัน
หวานจริงๆอ่ะ
ทุเรียนอุตรดิตถ์นะเอ้ยไม่ใช่ทุเรียนภูเขาไฟขอโทษ
นี่ค่ะลูกค่ะ 37.5 ค่ะความหวานของทุเรียนภูเขาไฟนะคะนี่ขนาดกรอบนอกนุ่มในและหวานขนาดนี้ถ้ายิ่งสุกมากกว่านี้นะคะบิดจะขึ้นไป40อันนี้จะโดนใจผู้บริโภคชาวจีนแน่รับรองค่ะว่าเราจะได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยว่าเรามีทุเรียนพื้นที่ที่มันอร่อยแล้วก็รสชาติหอมหวานเนื้อละเอียดเป็นแบบไหนที่บอกว่ามันละลายในปากมันอร่อยมันหอมหวานมันเนี่ยดูดิลูกวัดมาแล้วนะคะนี่ขนาดทำหามนะคะ37 บิด อ่ะลูกค่ะ38ค่ะ ถ้าสุกมากกว่านี้นะคะลูกไป40อัพแน่ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะต่อไปจะร้องหาทุเรียนภูเขาไฟค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวศรีสะเกษนะคะเตรียมยิ้มรับเงินก้อนโตแต่อย่างหนึ่งที่เราต้องฝากกันไว้นะคะต้องตัดทุเรียนแก่เท่านั้นนะคะเราต้องตัดทุเรียนแก่ค่ะชาวศรีสะเกษทุกคนค่ะแม่หาตลาดมาให้พวกเราต้องรักษาคุณภาพและรักษาอาชีพของเราให้คงทนอยู่กับพวกเราให้นานที่สุดปีนี้ทุเรียนศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟจะไปอยู่ในตลาดในประเทศจีนไปกู้ชื่อเสียงของทุเรียนไทยว่าเรามีดียังไงแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปที่ประเทศจีนว่าผู้บริโภคชาวจีนเราจะตามให้ที่ประเทศจีนถ่ายคลิปมาให้เราดูด้วยนะคะว่าเมื่อทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษไปถึงจีนแล้วผู้บริโภคตอบรับยังไงคะไปดูรอดูคลิปที่ประเทศจีนด้วยนะคะว่าคนจีนตอบรับทุเรียนภูเขาไฟของเราว่ามันถูกใจคนจีนไหมคะบ๊ายบายค่ะรอชมคลิปที่2นะคะบ๊ายบายครับ